กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายผมยังอยู่กับท่านพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์นะครับเอาละเราคุยไปว่าณขณะนี้ทางของเราคือต้องให้เขมรคุยกับเราเองเราถึงจะหยุดให้แต่มาเช่นกันตามนัดเลยมาเลเซียนี่ชัดมากอันวานี่โทษนะฮะในสายตาคนไทยคือใช้ไม่ได้ ไม่ต้องคบทรัมป์เองรอบนี้ตอนแรกก็ดูเหมือนว่านิ่งๆไม่ใช่เหรอท่านทำไม เมื่อวานนี้ออกไลน์มาเลยออกไลน์ให้เห็นแล้วว่าเข้าข้างเขมรเต็มตัวล่ะทำไมเป็นอย่างนั้น
ทั้งอเมริกาเนี่ยนะทั้งจีนเนี่ยนะ เอ่อต้องการให้ประเทศไทยเนี่ย มีสภาพเป็นกลาง
ทั้งอเมริกาและจีน
มากมากกว่า มากกว่าที่จะเอ็นเอียงไปเข้าฝ่ายใคร
อืม
เพราะ ทุกคนนะ ใช้ประเทศไทย ในการ เป็นแหล่งสื่อสารเป็นแหล่งข่าวเป็นแหล่ง รวบรวมปัญหาหลายๆปัญหา ที่เกิดกับประเทศอื่น ประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีสภาพที่เป็นศูนย์กลางการจารกรรมที่ใหญ่สุดในโลก เป็น
ทำไมฟังแล้ว
นะเพราะว่า ในในกรุงเทพในอะไรเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเอ่อ เอื้ออำนวยความสะดวกในการติดต่อของแต่ละฝ่าย ใครจะไปใช้ดูไบ ในการติดต่อประสานงานเรื่องข่าว เรื่องการซื้ออาวุธ เรื่องอะไรอะไร นอกจากกรุงเทพเท่านั้น ไม่มีประเทศไหนในโลกเพราะฉะนั้น สหรัฐอเมริกาเอง นะ มีผลประโยชน์ผูกพันกับประเทศไทยมากพอสมควร มีสถานีต่างๆอยู่ในไทยหลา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 ยสถานีเช่นเดียวกับจีน ทั้งคู่ก็ต้องการให้ประเทศไทยเป็นกลาง เมื่อไหร่ที่ประเทศไทยเข้าข้างสหรัฐ คน คนที่เป็นคนจีนหรือคนสนับสนุนจีนก็จะไม่มาอยู่ สหรัฐก็จะไม่ได้ข่าว เมื่อไหร่ที่ไปเข้าข้างจีน เนี่ยคนที่พวกสหรัฐก็จะไม่เข้ามาเพราะฉะนั้นขบวนการ ขบวนการในประเทศไทยตอนนี้ก็คือ สหรัฐเองก็มีความเอ็นดูประเทศไทยโดยเฉพาะตัวนายกทำก็เอ็นดูตัวนายกพอสมควร นะเพราะฉะนั้นปัญหานี้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าจะจะมากดดันอะไรมาก ถ้าเผื่อกดดันมากไม่ปล่อยไปถึงเก้าวันหรอก
ห้าวันป่านนี้ก็จบแล้วเหมือนรอบที่แล้วแล้วอ่า
แต่ สหรัฐไอ้เหี้ยมึงทำไว้จบแล้วทีกูอุตส่าห์ดึงมาแล้ว
แล้วกูสับไม่มองมึงมาห้าหกวันแล้วนะคือพูดง่ายๆมึงจะถล่มก็ถล่มให้จบไปเลย
เออจะเอาอะไรก็เอาให้จบแล้วที
พูดตรงๆเอางี้ดีกว่าถ้าฟังนะเอาเอาเราอ่ะมักจะบอกว่าประเทศเราอ่ะยังล้าหลังสู้สิงคโปร์ไม่ได้แพ้มาเลโดนเวียดนามอย่างนี้ คุยกันอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วทั้งยุทธศาสตร์ ทั้งระบบทุกอย่างในทางดีทางร้ายเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมันดีที่สุดแล้ว
มันดีที่สุดในโลก
สำหรับทั้งสายขาวสายดำสายเทาสายใต้ดินสายบนดินน่ะคุณอยากอยู่สบายๆก็ประเทศไทยคุณอยากอยู่แบบอาชญากรรมก็ประเทศไทยคุณอยากอยู่แบบนักธุรกิจร่ำรวยก็ประเทศไทย
อ่า คุณต้องการติดต่ออะไรกันที่เป็นความลับมหาศาลหรือต้องการซื้อขายอะไรกัน
ฮะ ฮะ
คุณจะไปติดต่อที่ไหนนอกจากประเทศไทยคุณจะไปใช้สิงคโปร์เหรอ จบ
คุณโดนจับตั้งแต่แรกเลย
ไม่จบ
อ่า
นะ คุณจะไปใช้อะไรไปใช้ดูไบจบ
ฮะอ่า ทีเนี้ยคำว่า Siamese Talk วิธีการดำเนินนโยบายต่างประเทศของเรา
อ่า
คือเราก็ยังคงเหมือนเดิมเหมือนกับที่ท่านกำลังบอกบอกว่าเฮ้ยถ้าเราวางตำแหน่งเราให้ดีให้เหมือนเดิมที่ผ่านมาคือ รักคนนู้นที รักกับคนนี้ทีแต่ไม่เคยคลายรัก ไม่เคยสิ้นรักใครเลยอเมริกาไอก็
อ่า
love you นะจีนวอกก็ไอหนีนะเราก็อยู่ของเราแบบนี้แหละใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าไอ้เพราะว่า เพราะว่าสสภาพภูมิประเทศเราเนี่ยมันเกื้อหนุนที่ทำให้อเมริกาเองก็ไม่กล้าทำอะไรกับประเทศไทยมากนักจีนเองก็ต้องรักไทย ทุกประเทศ ทุกประเทศ
คืออย่างอเมริกาเนี่ยหลายคนบอกทฤษฎีว่าถ้าเราไม่ทำตามใจอเมริกาเดี๋ยวอเมริกาจะทำให้สงครามเกิดในประเทศเราเหมือนยูเครน จริงเหรออเมริกาจะทำลายเราได้ขนาด
เราปฏิวัติมากี่ที อเมริกาเคยทำอะไรเราไหม
เออยังไม่ยุให้ปฏิวัติด้วยบางทีอ่ะบางครั้งอยู่เบื้องหลัง อะไรนะอยู่เบื้องหลัง ผู้ก่อการปฏิวัติด้วยบางชุดอ่ะ
ไม่มีครับไม่มีไม่ไม่มีนั่น
ฮะ อ้าวแต่ครั้งนี้ทรัมป์บอกนะเฮ้ยสองคนต้องหยุดเดี๋ยวนี้ไม่หยุดเดี๋ยวเดี๋ยวยกเลิกนะไอ้สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวโดนเต็มเหนียวเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวสี่สิบเลย น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวอะไร ไม่น่ากลัวอะไรครับ
คนทำอาจจะไม่ขู่คนขู่อาจจะไม่ทำหรือเปล่า
สิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่สหรัฐ เร่งรัดก็คือตอนนี้ก็เอา ไม่ให้กูเสียหน้ามึงก็รีบเจรจากันซะ
ฮะ
นะนี่ก็ปล่อยมาตั้งเก้าวันแล้ว
อ่า
เอาทันทีสิ
คือที่ท่านบอกว่าจริงๆแล้วทรัมป์เนี่ยดูเหมือนจะเอ็นดูท่านนายกอนุทินน่ะ
ครับ
นายกอนุทินก็ดูเหมือนว่าจะรู้ว่าจังหวะเนี่ยเป็นจังหวะที่ถ้าเขาเดินเกม การเจรจาการโต้ตอบแบบเหมาะสมเช่นประเทศไทยเป็นเอกราชไม่เจรจากับทรัมป์ไม่เจรจากับใครหรอก มันก็สมประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ไอ้เรื่องเนี้ยนะคุณอนุทินเก่ง ผมต้องชมและไอ้เรื่องการเจรจากับคนเรื่อง การเข้าผู้เข้าคนการคาดคะเนจิตใจคน
เขาอ่านใจเก่ง
อ่า
อ่าโต้ตอบปฏิสันถานดีมากอย่างนั้นหรือเปล่า
คุณ คุณอนุทินเก่งเรื่องนี้
อ่าเพราะฉะนั้นณขณะนี้เราต้องกลับมายืนอยู่จุดเริ่มว่าเอาละอเมริกาเขาก็มีผลประโยชน์ของเขาจีนก็มีผลประโยชน์ของเขามาเลเซียก็มีผลประโยชน์ของเขาไม่มีใครรักประเทศไทยเท่าพวกเราเองหรอกดังนั้นเราเราเราก็ต้องยืนยืนในจุดของเราให้ได้ใช่ไหมท่าน
ครับ
อ่าจุดของเราก็คือ อริราชศัตรูต้องถูกกำจัดอย่างนั้นหรือเปล่า
มันหมายความถึงว่า ตอนนี้อยู่ที่จุดว่า สหรัฐไปบอกกัมพูชาดิบอกว่า เอาละอยากเจรจาด้วยผมก็จะเจรจาทันที นะแต่เจรจาแล้วผมไอ้ที่ผมยึดได้หมดผมไม่คืนนะ
แล้วทำไมทำไมทรัมป์ถึงไม่เลือกวิธีที่ว่าคือเฮ้ย ทรัมป์สามารถที่จะทวิตอะไรก็ได้ถูกไหมครับทรัมป์เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วทำไมทรัมป์ไม่ทวิตมาเลยว่าโอเคฉันจะ speak ฉันจะคุยกับฮุนมาเน็ตนะให้ฮุนมาเน็ตส่งสัญญาณกับ ไทยแลนด์ก่อนว่าจะขอเจรจาคือถ้าทรัมป์พูดตรงๆนี้ไปเลยผมว่าเขมรก็คิดหนัก
มันมันมันมีมันมันมันมีปัญหาตรงนี้ตรงนี้ที่ว่า ในระบบการติดต่อถึงทรัมป์เนี่ยนะเราจะแพ้ฮุนเซน เราจะแพ้ฮุนมาเน็ต เพราะว่าการ เมื่อผมต้องพูดไปกลับมากลับไปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว
ครับ
นะฮะ ทุกประเทศเนี่ยอยากจะมาค้าขายกับประเทศไทย
ฮะ
อยากจะมาลงทุนในประเทศไทยลงทุนในเขมรลงทุนในเอ่อมาเลเซีย
ครับ
ทุกคนจะต้องมาติดต่อกับคนกลุ่มหนึ่ง <coughs> ไอ้สแกมเมอร์กลุ่มนี้
อืม
ซึ่งมันจะมีเครือข่ายทั้งหมด <coughs> ที่จะติดต่อ เพราะฉะนั้น คนสหรัฐมากมายก็มีผลประโยชน์กับฮุนมาเน็ต นะฮะ อยากจะมาขออะไรกับฮุนมาเน็ตได้หมด มึงอยากจะพักภูเก็ต เอาฟรี อยากจะอะไรมาเพราะฉะนั้น ฮุนมาเน็ตเนี่ยจึงมีสายสัมพันธ์ ที่ดีกับล็อบบี้ยีสสหรัฐหลายคน
ก็เขาบอกว่าอะไรนะเพื่อนร่วมรุ่นที่เวสต์พอยต์ เป็นทีมรอบตัวทรัมป์อยู่ตั้ง สามสี่ คน
เป็นที่ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษาเลยด้วยเออใช่ไหม
เพราะฉะนั้น ทำก็ต้องฟังไอ้ที่ปรึกษา แต่ในในขณะเดียวกันในข้อเท็จจริงแล้ว ทางหน่วยข่าวมันก็รายงานข่าวว่าจริงๆสถานการณ์จริงๆมันเป็นอย่างนี้ นะสถานการณ์ในไทยเป็นยังไง ในเมื่อมันเป็นแบบนั้นแล้ว ผมบอกว่าทำตึงพยายาม ทำเป็นไฉเฉอะไรๆไปปล่อยมึงไปเอาลบกันไปก่อน กูก็ยังไม่ห้ามสักที เอาให้มันอยู่สักทีเอามึงก็เอาให้มันหมดสักที
อ่าเข้าใจคือพญาอินทรีอ่ะตั้งแต่ได้ทรัมป์มาคือหรือหรือหรือพูดจริงๆนะถ้าถอยหลังกลับไปใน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 ประธานาธิบดีเขาอะทั้งโอบามาทั้งทรัมป์หรือทั้งอะไรเนี่ยโอเคบทของเขาชัดเจนมากทรัมป์นี่จะโฉงฉางเป็นพิเศษแต่โอบามาก็ไม่ใช่คนเงียบถูกไหมครับเวลาเขาพูดเขาก็จะพูดชัด
ใช่
อันนี้คือพญาอินทรีอ่ะแต่พอหันมาทางพญามังกรเมื่อวานนี้จากที่นิ่งๆขรึมๆพญามังกรก็เริ่มออกมาบอกแล้วนะว่าเฮ้ยหยุดได้แล้วควรจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอ่ะอันนี้อันนี้ต้องต้องทบทวนอะไรไหมท่าน
ไม่ต้องทบทวนอะไรฮะในที่สุดเนี่ย เอ่อ ทรัมป์ก็จะมาบีบบังคับไทยมากไปได้
อ่ะเพราะพญามังกรก็มองอยู่
ไม่ใช่มาชามังกรมองอยู่เรามีเหตุมีผล
อืม
เรามีเฉลย เรามีวัตถุพยาน เรามีบัญชี ที่จะไปวางที่กัมพูชารอบวางระเบิดในเขตไทยเรามีหลักฐานเยอะแยะ นะเรามีที่จะบอกเพราะฉะนั้น สิ่งที่เดียวก็คือ เขาก็ต้องหันกลับไปบีบกัมพูชา
คือถึงแม้ว่าเองจะตัวใหญ่กำปั้นใหญ่รังแกใครก็ได้จะบีบบังคับใครก็ได้แต่เด็กอย่างเรามีหลักฐานเว้ยถ้ามันยังบีบกูกูฟ้องทั้งโลกเลยนะอ่า
อ่า อ่าว่า ใช่
เอาแต่ฝรั่งเศสก็ยังเข้าข้างเขมรอยู่นะท่าน
เอาไอ้นั่นไอ้นั่นมันเป็นเชื้อชาติ
ไอ้นั่นลูกพี่เลยเขมรเป็นลูกกระจอกอยู่แล้ว
ไอ้นั่นเป็นเชื้อชาติ
<laughs> แต่สุดท้ายสุดท้าย สัปดาห์นี้คาดว่าคาดว่า
ฮะคาดว่าจะมีการเจรจากันโดยเริ่มมาจากกรอบในกรอบอาเซียนกันเข้ามาพูดคุยกันอะไรกันและในที่สุดก็จะมีการ เอ่ออาจจะ หาคนกลางหาอะไรมาเพื่อให้ยุติ
พี่อันวาผมยังจะเสนอมาหน้าอยู่ไหม
อันวาเนี่ยอันอันวานี่ไม่ได้แล้วเพราะอันวาเนี่ยไม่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 ได้เป็นผู้ ไม่ได้เป็นคนกลาง
เขาไม่ได้เป็นประธานแล้วนะ
อันวา เป็นเพื่อนคุณทักษิณคุณทักษิณเป็นเพื่อนคุณเซน
ฮุนเซน อันวาก็คุยกับฮุนเซน ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้ว
คือถ้าถ้าเปรียบเป็นยาก็หมดอายุเป็นสินค้าก็ต้องโละสต็อกแล้วนะ ต้องเป็นประธานอาเซียนคนใหม่หรือยัง
ยังฮะ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์จะตอนนี้ส่งมอบอำนาจแล้ว
ฮะ
ส่งมอบอำนาจให้กับฟิลิปปินส์แล้วแต่จะจะเริ่มปฏิบัติจริงๆนะต้องต้นเดือนธันวาเอ้ยต้นเดือนมกรา
อ้าวแล้วใครจะมาเป็นคนกลางอะท่าน
กลไกมันจะเซตเอง ใน
แต่เราแล้วเราสามารถบอกได้ไหมเฮ้ยเจรจาได้เอาเอาเขมรมาเจรจาสมมุติทรัมป์มาแต่ผมขอไม่เอาอันวาไม่เอามาเลเซียแล้วได้ไหม
ผมคิดว่าทางกระทรวงต่างประเทศเนี่ยคงจะมีทีมทำงานทีมปรึกษาอะไรกันเพื่อหาทางลงตัวเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะหาวิธีอะไรแต่ อะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องลงมาที่ผลประโยชน์ของไทยก่อน เราถึงจะเจรจาและแน่นอน สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณเซนมันไม่อยากเจรจา อยากให้สถานการณ์อย่างนี้ต่อไปเพราะว่า ถ้าพูดเจรจาครั้งนี้เสร็จตกลงนะเขาก็จะถูกประชาชนเขาลุม
คือฮุนเซนตอนนี้ปากเหว
อ่า
ใช่ไหมข้างหน้าเหวข้างหลังเท้าเท้าประชาชน <laughs> ไม่รู้จะหน้าหรือหลังดี
ไม่รู้จะไปไหน
กลับตัวก็ไม่ได้ให้ไปต่อไปก็ไปไม่ถึง แต่สุดท้ายจริงๆแล้วเราเดินมาถึงจุดเนี้ยอันเนี้ยผมไม่ได้เข้าข้างใครหรือยังไงนะท่าน นี่คือการประกาศศักดาประกาศศักดิ์ศรีตัวตนของประเทศไทยแบบเต็มภาคภูมิอีกครั้งหนึ่งบนเวทีโลกใช่ไหม
เราได้หลายเรื่องจากปัญหานี้นะเราได้พื้นที่ ที่เคยเสียไปคืน
เราได้ศักดิ์ศรีอ่า
เกือบหมด นะเกือบหมด เราใช้เครื่องบินรบ ของสหรัฐ โจมตีเขมร ในยุโรปเราก็ใช้กิฟฟินโจมตีเขมรนะในเอเชียเองเราก็มีเครื่องบินรบของเกาหลี
อืม
ที่เรามาใช้ร่วมในครั้งนี้ด้วย
อืม
อาวุธอาวุธ หลากหลายเราใช้ของหลายประเทศผสมกัน นะเราใช้หลายมันแสดงให้เห็นนึกว่าประเทศไทย <coughs> เนี่ยเรามีมิตรมากมายหลากหลาย
อืม
เรามีมิตรมากมายมากมายหลากหลายที่จะช่วยเหลือ นะฮะ อาวุธที่ใช้เนี่ยเราก็สามารถที่ไปใช้คลังอาวุธสำรองของประเทศ เพื่อนบ้านหลายๆประเทศได้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาเรื่องนี้ปัญหาอาวุธเนี่ยมันไม่มี
อืม
มันไม่มันมันมันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไร เราจะมีหลักการและมีเหตุผลดี นะฮะ ที่ทำให้ชาวโลกเห็น สุดท้ายสิ่งที่ประเทศไทยได้นอกจากได้พื้นที่คืนแล้วเรายัง เป็นประเทศที่ ช่วยโลกในการทำลายกลุ่มสแกมเมอร์
อืมอืมใช่
เราทำมาเราในสองเดือนเนี่ยทำมาเยอะ
ฮะ
ในในในผลดีของรัฐบาลเองที่รัฐบาลได้ก็คือหรือคนไทยได้คือเราก็รู้ว่า ใคร นักการเมืองของคนไทยคนไหนที่
ที่ไปยุ่งเกี่ยวกับมันเออและที่สำคัญ
อันนี้เป็นปัญหาสำคัญ
ศักดิ์ศรีของ การต่างประเทศเรากลับมาได้เลยนะ
ครับ
กลับมารอบนี้ค่อนข้างจะเต็มภาคภูมินะ
สุดท้ายนะก็คือ สงครามครั้งนี้ทำให้คนไทย รักกัน และรู้จักประโยชน์ ว่า ทหารมีไว้ทำไม
สามัคคีคือพลังครับและผมย้ำอีกครั้งย้ำมาทุกวันว่าแบบที่ท่านนันทเดชว่าเราเนี่ยนั่งกันเนี่ยทั้งท่านนันทเดชทั้งผมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่อ่ะ เราอยู่เย็นเป็นสุขสุขสบายยังกินข้าวยังนอนหลับยังใช้ชีวิตไปดูหนังไปฟังเพลงเหมือนราวกับว่าเราไม่เพราะเราเป็นหนี้บุญคุณของพี่น้องทหารทุกคนนี่คือเรื่องจริงนะครับแล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง Top News เจ็ดสิบเจ็ด แห่งนี้กับแขกรับเชิญแบบนี้วันนี้ผมและพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ